มาทำอาหารให้เจ้าตัวเล็กกัน นี่เลยค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลย ฟัก เนื้อไก่ ผักชี และผงปรุงรสสูตรหมูมามิมานะคะ เลือกใช้ผงปรุงรสสูตรหมูของ Pearrin ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ลดโซเดียม ลดน้ำตาล เหมาะสำหรับเด็กที่อายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป ว่าแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่ค่ะอันดับแรกนะคะ เราค่ะตั้งน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำร้อนแล้วเดือดแล้วนะคะ เราค่ะก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เราค่ะก็ใส่เนื้อไก่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราค่ะ ก็ให้น้ำเดือดจัดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสสูตรหมูลงไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็คนๆนิดนึงนะคะ แล้วเรานะคะก็ต้มจนเนื้อฟักสุกค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเราตักใส่จานนะคะ แล้วก็โรยผักชีอีกนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวเล็กนะคะ ชอบทานมากๆเลย ผงปรุงรสสูตรหมูเนี่ยนะคะ สามารถทำอาหารให้น้องทานได้ตั้งแต่หนึ่งขวบเลยค่ะ ไม่มีอันตรายค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาค่ะ ก็ยังมีผงกระเทียม ผงผักเคล เราได้ทำอาหารให้น้องไม่น่าเบื่อไม่จำเจเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจค่ะนะคะ เดี๋ยวมามีไมค์ค่ะจะแปะพิกัดเอาไว้ให้เลย